โอเค Stand up Vanguard นะ โอเค กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กคุงคุณเพชรแล้วก็ชายเปรมนะ คุณเพชรจากอินพีเซนเหมือนเดิมมาแขกรับเชิญที่ไม่พิเศษของเรานะ โอเค เข้าสู่การแข่งขัน Vanguard นะฮะ โอเค โอเค อะไรนักหนาเดี๋ยวเพลงมาก่อน โอเคใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะปอยิงฉุบนะปอยิงฉุบ ลงมาหน่อยอะลงมาหน่อยไม่โดนกล้องอะ อือหือ เปรมเริ่มก่อนเลยอะ
ไว้เป็นบ้า ย่าย จบ
คุณเพชรนะชายเปรมจบแล้ว
ผมขอได้เป็น Star Vader อะไรแล้ววะ
ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้
โอเคครับ
ป่ามอนไม่อยู่นะวันนี้
ขอบูท แล้วก็โจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวนี้นะครับ
เท่าไหร่
เมื่อ unit นี้ boost ให้แคทลิ้งโจ๊กเกอร์ จะได้รับ พลังกำ boost เพิ่มอีก สี่พัน ครับ หมื่นเจ็ดครับ
ไม่ป้องกันเนี่ย
จบ turn ครับ
รอ ไล่ นี่ฮาเร็ม และก็เรียกเบอร์เกอร์ แต่มันก็ไม่ใช่เบอร์เกอร์ที่เรารับประทานกันอยู่นะ หนึ่งหมื่นสอง
ไม่มองกันครับ
เฮ้ย หนึ่งหมื่นสาม
draw trigger ครับ draw หนึ่งใบ
หนึ่งหมื่นหก
อืม อืม
เช็ค
จบตื่นแล้วนะ
ของผมรอ ขอไลค์ครับ หมื่นสามครับ
ห้าพันครับ ไม่ป้องกัน
หมื่นห้าครับ เช็คครับเลฟเฟกครับเมื่อโจมตีสำเร็จ เลือกล็อกเลกาของฝ่ายตรงข้ามครับผมขอล็อกตัวนี้ครับ จบ turn ครับ
รอ อะไรเป็นโอเวอร์ลอด หนึ่งหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดนะตีแล้วนะ
หมื่นเจ็ด ให้หมื่นหนึ่งครับ
ทวินไลท์เฟิร์สเช็ค เซคันด์เช็ค
ถึงของผมครับรอ What the fuck?
เลยแล้วนะ Infinite Zero Dragon นะ
เท่าไหร่
หมื่นหนึ่งหมื่นสามครับ
หนึ่งหมื่น
สองหมื่นหนึ่งครับ
สองหมื่นสามเมื่อตีเมื่อตีเวนนะ
Perfect Guard
อ๋อสองหมื่นสามครับ
เพอร์เฟกการแล้วไม่ต้องสนแล้ว
อยู่ครับไม่ได้ครับอยู่ได้หรือเปล่าครับเท่ากันครับอยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้อะฟูลฟูลแล้ว
โอเคครับ
นี่เพิ่งนี่ถึงเกรดสามมาแล้วคนละหนึ่งแดนเมกันเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ก็
เพิ่งคนละหนึ่งแดนเมเลยเนี่ย
บรรยากาศวันนี้เงียบเลยครับป่ามดไม่อยู่นะครับ
ป่ามดไม่อยู่นะครับตอนนี้
Ride เป็น Overlord ดี เอ็น หนึ่งหมื่นโจมตี
แต่รอไปเลย
หนึ่งหมื่นสาม
ไม่ป้องกันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ด
เจ็ด ไม่ป้องกันครับ
Twin Drive First check
คิติคอลครับ
Second check
เรื่องของผมครับรอ
คอลงมาก่อนนะ
ตรงนี้ครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ของมันครับถ้าอยู่ในเรียกการ์ดเมื่ออยู่ในนี้โจมตีถ้าเป็นการของคุณมีคำว่า Star Vader นี่บวกอีกสามพันครับหมื่นสองครับ
ห้าพันครับ
โอเคครับ หนึ่งหมื่นสามพันครับ
Intercept ครับ
ใครอยากเห็นเด็กใหม่ก็กดไลค์กด subscribe ให้มากๆหน่อยนะ
ครับ มันจะเป็นผลดีของลูกหลานครับ
เป็นวันดีของลูกหลานนะ
โอเคครับเท่าไหร่ครับนี่สองหมื่นสามใช่ไหมครับ
สองหมื่นสามอะ
ไม่ป้องกัน
ขอจบเทิร์นครับ
สแตนรอไปด้วยเลย
ใช่แล้วครับ
รอครับ เสีย บา หนึ่งหมื่นแปด
คุณแปดตีแล้วคุณเพชร
ไม่ป้องกันครับ
หนึ่งหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเก้าเพราะว่า
โอเวอร์ลอดอยู่ในโซ่อะ
สองหมื่นหนึ่งครับสองหมื่นห้าสองหมื่นหกครับ
Twin Life first check
ยังไม่เข้าครับ
ถ้าได้สองใบ เข้าอะไม่เข้านะ
second check
ไม่เข้าครับ เดี๋ยวครับเธอของผมครับโดครับหนึ่งใบ
ถ้าได้ critical สองใบนี่
เบรกไลท์เลยอะ ถ้ามีตัวเบรกไลท์
limit break สี่ครับ
แพ้เลย
เบรกไลท์ต้องมีตัวอะไรทับ
ใช่ครับ limit break สี่ครับ ride อะไรนะ
ไลท์บวกหนึ่งหมื่นล็อกเรียกการ์ดของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ
บวกหนึ่งหมื่นล็อกเรียกาศของฝ่ายตรงข้าม
สองสอง
สองใบนะครับ
แถวหน้าหนึ่งแถวหลังหนึ่ง
ผมขอล็อกตัวนี้แล้วก็ล็อกตัวนี้ครับ แล้วก็ตีไปก่อนครับหมื่นสองครับ
ห้าพันครับ
เท่าไหร่ครับนี้
สองหมื่นสามหมื่นหนึ่งอะ
หมื่นนี่หมื่นนี่หมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งครับ
สามหมื่น
เคครับ ไม่ได้ครับ เคครับ หมื่นสามครับ
ไม่ป้องกัน นี่เปิดได้ยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้ ต้องจบโซนของคุณนะ ความสามารถเขาว่าถอดโซ่สองใบทำลายเรียทำลายเรียกการนะ ถอดหนึ่งทำลายหนึ่งนะเมื่อปลดล็อก
สัตว์
ถอดกี่ใบก็ได้เรื่องของคุณนะแต่ว่า
ถอดอะไรครับ
ถอดโซบาร์อะถอดโซ่
ถอดกางเกงอ๋อนึกว่าถอดเสื้อถอดกางเกง
ถ้าเป็นผู้หญิงผมไม่ว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ตีเลยนะหมื่นสาม แต่เป็นเป็นหวัดนะ
อืมคุณยายเพลงเป็นหวัดนะครับ
หนึ่งหมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามนะครับ หนึ่งหมื่นสามผมไม่สองหมื่นเลยครับสองหมื่นหนึ่งครับ
วินไล
ไม่เข้านะ
second check
รอหนึ่งใบครับ เดี๋ยวครับจบเลยไหมครับ
จบครับ
เปิดการ์ดที่ล็อกได้เลย
เปิดการที่ล็อกครับแล้วก็เอฟเฟกต์ของตัวนี้คืออะไรครับ
โซบลัสหนึ่งทำลายหนึ่งอะ จะโซไหมโซโซสองก็ทำลายสอง
ทำลาย เอาออกไปสองนะครับ
ครับ
เอาออกใช่ไหมนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ทำลายสอง
ทำลายไหมครับ
ตัวที่ถูกปลดล็อกเมื่อกี้นะ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ
ใครครับผมอ่ะ
ครับเมื่อทำลายหนึ่งจั่วหนึ่งทำลายสองจั่วสอง
โอ้ย ดีครับ เครื่องของผมนะครับ
คาออสเบเกอร์นะ
อันนี้หมื่นสองครับหมื่นสองหมื่นหนึ่งครับ สองหมื่นสองครับ
ให้ป้องกันครับ
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่ง จัดไปเลยครับสองหมื่นห้า
สามหมื่นหกนะ
โดครับ บวกฟาววันละให้ตัวนี้ห้าพันครับ หมื่นสาม หมื่นแปดครับ
ไม่ป้องกัน
จบเทิร์นครับ
รอ หนึ่งหมื่นเก้า
หมื่นเก้านะ
หนึ่งเก้าเลยครับ สองหมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งครับ
หมื่นสามอะ
หมื่นสามครับหมื่นครับ
หมื่นสามแล้วครับ
เปิดแต่เพลงเดิมนะตอนนี้
หมื่นหก สองหมื่นหนึ่ง สองใบเข้าไหมครับ
สองหมื่นหนึ่งหมื่นสามสองใบเข้าอะ
เดี๋ยวใบเดียวไม่เข้าใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
Twin life first check second check หนึ่งหมื่นสอง
หมื่นสองตีอะ
หมื่นสองครับห้าพันครับ ส่วนของผมก็ดรอกันหนึ่งใบ แตนขึ้นมา นี่อะไรครับเนี่ย
เขาหนึ่งติงการ์ดสตาร์เวเดอร์หนึ่งใบล็อกหนึ่งใบอะ
โอเคครับ ผม เขาสองครับ
เขาได้เตือนละครั้งเตือนละครั้ง
พอแล้วครับผมไม่รู้ผมไม่เคยใช้ลิ้งโจ๊กเกอร์ครับ
ครับ
ทิ้งสตาร์เวเดอร์ใช่ไหมครับ
ครับการ์ดที่ชื่อสตาร์การ์ดที่ติดชื่อสตาร์เวเดอร์ด้วย
ขอทิ้งทิ้งตัวนี้ลงสุสานลง
ลงสุสาน
ลงสุสานก็ว่าเออลงเออ drop zone นะครับ
ดับโซน
แล้วก็ขอล็อกตัวนี้ครับ แล้วก็ สองหมื่นสองครับ
ตายนะ โอ้ยังไม่ตายเหรอ
โอ้หิวครับแม่ดูมากแต่คนก็ต้องตายนะครับ
เออมีการเปิดเช็คด้วย
นี่เลยครับ
สองหมื่นหนึ่งอะ
ไม่ป้องกัน
อ่าคุณก็แพ้ดีครับคิดที่ข้อครับบวกสองเลยครับ โอเคครับเกมได้จบลงไปแล้ว
โอเคครับสำหรับการแข่งขันครั้งนี้คุณเพชรจาก เอ็น พี แซด ที่กระจอกนะได้ชนะชายปรีมไปนะ ไม่ไม่เห็นนะ ก็ได้ชนะชายปรีมไปอย่างง่ายดายนะโอเคสำหรับการสำหรับการเกมต้องขอบคุณร้านภาพเราด้วยกันครับ